ทุกคนจะย้อนวัยสุขภาพเซลล์ทันทีอะเรามีอะไรจะบอกถ้าอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรต้องตามไปดูในคลิปนี้เลย นั่นคือเซต Onepack นะครับนี่เลย สาม ตัวนี้เลยนะครับ ตัว Meta Lift นะครับแล้วก็ Synerbeat นะครับแล้วก็อีกตัวก็คือ Pro Arginine นั่นเองนะครับเซตนี้ต้องบอกเลยนะครับรวมทั้งเซตย้อนวัยกู้ร่างพังนะครับรวมถึงเร่งการเผาผลาญอีกด้วย ถ้าอยากรู้แล้วว่ามันคือมีสรรพคุณอะไรบ้างก็ต้องตามไปดูกันให้จบภายในคลิปนี้นะครับ
มากันที่ตัวแรก โอ อาร์ จี ไนน์ มี แอล อาร์จินีน ห้าพัน มิลลิกรัมพร้อมด้วยสารสกัดจากเปลือกองุ่น ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลธรรมชาติที่ได้รับการวิจัยมากที่สุด ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบฟื้นฟูเซลล์แล้วก็ชะลอวัยจากภายใน
พูดง่ายๆเลยนะครับ คือช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดได้ดียิ่งขึ้นช่วยให้เซลล์แข็งแรงรวมถึงช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับในตัวนี้เลย
ตัวที่ สอง คือ Synerbeat นั่นเองตัวนี้เป็นหัวใจของการขับสารพิษจากตับและจากร่างกายโดยรวมเลย เพราะใน Synerbeat เนี่ยมีสารสกัดจากบีทรูทซึ่งในบีทรูทเนี่ยมีสาร betaine นั่นเองที่ช่วยในการสนับสนุนการทำงานของตับในการขจัดสารพิษนั่นเองครับ
Synerbeat คือช่วยให้ร่างกาย clean พร้อมรับการฟื้นฟูสุขภาพจากภายใน และสุขภาพเซลล์อย่างแท้จริง ปิดท้ายด้วยตัวสุดท้ายสูตรลับย้อนวัยสุขภาพเซลล์ด้วยตัวนี้เลยเมตาลีไปดูกัน
ตัวนี้เป็นเหมือนตัวจุดไฟให้ร่างกาย เพราะมีสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ สี่ ชนิดที่ช่วยเพิ่มพลังงานและกระตุ้นระบบเผาผลาญได้อย่างมีประสิทธิภาพ สารสกัดชาเขียวเพิ่มการเผาผลาญไขมัน สารสกัดจากโสมเกาหลีบรรเทาความเมื่อยล้าและเพิ่มระดับพลังงาน สารสกัดเปลือกองุ่นลดการเกิดออกซิเดชันของ แอล ดี แอล วิตามิน บี เสริมการทำงานของระบบพลังงานในเซลล์
ทุกคนเห็นไหมมันครบจบใน สาม ตัวนี้ต้องเซต Onepack นะครับ อย่าลืมนะครับเซตนี้ครบจบเรื่องสุขภาพย้อนวัยเซลล์การเผาผลาญนะครับ แล้วก็ช่วยกู้ร่างอย่างแน่นอนต้องเซต Onepack นะครับ